สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภดวงของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สวัสดีปีใหม่กันค่ะ Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภทุกคนนะคะ มาดูกันค่ะว่าในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้าง เป็นการดูดวงโดยรวมนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม Apo Astro เจ็ดห้า ขอเป็นตัวแทนจับไพ่ให้ เพราะฉะนั้นอันไหนดีไหนใช่เก็บไปเป็นกำลังใจไม่ดีไม่ใช่ปล่อยผ่านกันไปค่ะ ถือว่าเป็นเพื่อนให้กำลังใจกัน มาดูค่ะว่าไพ่ตัวตนของชาวลัคนาราศีพฤษภหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมถึงวันที่ สิบสาม มิถุนายนในเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่ตัวตน ไพ่ตัวตนบอกว่าชาวลัคนาราศีพฤษภกำลังมีความสุขค่ะ จะได้รับของขวัญถูกใจ จะมีคนมามอบของขวัญหรือสิ่งที่คุณอยากได้ให้กับคุณในเดือนมกราคมนี้ หรือไม่ตัวคุณเองนี่แหละค่ะ จะเป็นคนที่อยากจะแบ่งปัน เพราะคุณเป็นคนเหมือนเป็นคนที่มีทุกอย่างพร้อมหมดแล้วอะ ตัวคุณสบายอกสบายใจมีความสุขอิ่มเอม ตัวคุณเป็นคนที่มีความสุขแล้วค่ะในเดือนมกราเนี่ย คุณก็เลยมีความรู้สึกว่าอยากแบ่งปันให้ผู้อื่นบ้าง เพราะฉะนั้นในเดือนมกราคมเนี่ยมันเป็นไปเป็นไปได้ทั้งตัวคุณเองอยากจะให้ของขวัญอะไรใครที่คุณรักคุณถูกใจหรือคนพิเศษหรือใครก็ตามที่คุณเห็นอกเห็นใจเขา คุณอยากจะให้เขา คุณทำได้เลยค่ะเดือนนี้ เดือนนี้เป็นเดือนที่ดีสำหรับคุณมากเลยค่ะ หรือไม่คุณก็กำลังจะมีใครบางคนเข้ามาหาคุณมาพบปะคุณแล้วก็เอาของขวัญถูกใจมาให้คุณ เพราะเป็นเดือนที่คุณมีความอิ่มอกอิ่มใจ เป็นเดือนที่มีความสุขมากเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลัคนาราศีพฤษภไพ่ตัวตนของคุณบอกได้เลยค่ะว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขมากในเดือนมกรานี้ค่ะ มาดูค่ะว่าหน้าที่การงานนี้เป็นอย่างไรบ้าง หน้าที่การงานบอกว่างานมาเงินเยอะค่ะ งานคุณอะเตรียมได้รับเงินเลยค่ะ คุณได้รับโปรโมทตำแหน่งหรือได้รับเงินเดือนอะไรพิเศษ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้โบนัสพิเศษในเดือนมกรานี้แน่ๆค่ะ คุณมีความรู้สึกว่างานคุณอะทุ่มเทเต็มที่เลย คุณทำสุดตัวเลยค่ะ งานของคุณเนี่ยทำอย่างหนักแน่นมากเลย แล้วคุณหวังผลตอบแทนอยู่เหมือนกันค่ะ เพราะคุณทุ่มสุดตัวแล้วอะค่ะ คุณมีความรู้สึกว่าทุ่มสุดตัวแล้วผลตอบแทนมันน่าจะได้ดี เพราะฉะนั้นได้ดีสมใจคุณเลยค่ะ เงินมาเต็มค่ะ เดือนมกราเนี้ยงานเยอะที่คุณทุ่มเทไปสุดตัวเท่าไหร่คุณก็ได้กลับมาสุดตัวอย่างที่คุณตั้งใจไว้เลยค่ะ เดือนนี้เป็นเดือนสมหวังเลยค่ะ งานมาเต็มเงินมาเต็มค่ะ งานการของคุณก็จะได้โปรโมทตำแหน่งที่ดีขึ้นด้วย หรือได้ปรับเงินเดือนที่สูงขึ้นด้วย เพราะฉะนั้นเตรียมรับตำแหน่งที่ดีขึ้นและความกดดันก็จะเกิดขึ้นนะคะ แต่คุณรับมือได้อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นสู้ต่อไปค่ะ งานของคุณกำลังไปได้สวยเลยค่ะ เดือนมกรานี้นะคะ มาดูค่ะว่าการเงินเป็นอย่างไรบ้าง การเงินเนี่ยคุณเป็นคนที่มุ่งมั่นมากเลยนะคะ ที่จะหาเงินเพื่อดูแลครอบครัวหรือดูแลคนรอบข้างคุณ และมีคนเฝ้าจับจับจับตามองด้วยว่าสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไป คุณจะได้คุ้มกับเงินอย่างที่คุณคาดหวังไว้ไหม หรือคุณจะได้คุ้มอย่างที่คุณลงแรงลงลงทุนไปไหม คุณได้แน่นอนค่ะ ในเดือนมกราเนี้ยคุณได้สุดตัวเลยค่ะ คุณทุ่มไปสุดตัวเท่าไหร่ คุณได้เต็มที่กลับมาเท่านั้นค่ะ แล้วคนที่เขาเฝ้ามองอยู่ เขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่คุณทำนั้น คุณทำด้วยความตั้งใจ เพราะฉะนั้นผลตอบแทนที่คุณได้รับ ก็ควรจะได้เต็มที่อย่างที่คุณตั้งใจไว้เช่นกัน เพราะฉะนั้นเดือนนี้เลยค่ะ เป็นเดือนที่คุณรับทรัพย์เลยค่ะ รับทรัพย์งานเยอะ รับทรัพย์เต็มที่แน่นอนค่ะ ในเดือนมกราคมนี้สำหรับชาวพฤษภสู้นะคะ แล้วคุณรวยแน่ๆค่ะ มาดูค่ะว่าครอบครัวเป็นอย่างไรบ้าง ครอบครัวของคุณอาจจะมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้างนะคะ แต่เป็นปัญหาอุปสรรคเล็กน้อยหรือเป็นความไม่เข้าใจกันบ้างเลยค่ะ แต่คุณต้องปรับความเข้าใจค่ะ ปรับตัวปรับความเข้าใจกัน ทำให้ตัวเองเคลียร์ทุกอย่างให้ ให้ให้ให้เข้าใจกันอะแล้วคุณจะชีวิตครอบครัวคุณจะโล่งโปร่งสบายขึ้นและปัญหาอุปสรรคที่มันมีอยู่ที่ติดขัดอยู่เนี่ยครอบครัวคุณก็จะผ่านไปได้ด้วยดี คุณจะได้เปิดโลกใหม่ชีวิตของครอบครัวคุณจะสดใสขึ้น คุณจะสดชื่นขึ้นในเดือนมกราคมเหมือนมันเป็นเรื่องเป็นเดือนที่แบบคุณต้องเริ่มต้นอะแล้วคุณเป็นอะไรที่มันมีปัญหาอยู่อะคุณก็จะแก้ได้อะในเดือนเนี้ยสู้กันสู้กันค่ะอุปสรรคมันจะผ่านไปได้และความสดใสชีวิตที่ดีของครอบครัวคุณก็จะเกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ มาดูค่ะว่ามีไพ่เตือนอะไรบ้าง ไพ่เตือนให้คุณต้องขยับขยันขันแข็งขึ้นค่ะ อะไรที่คุณมีอยู่เนี่ย คุณมีเยอะมากมาย คุณมีพร้อมแล้วล่ะ พร้อมสรรพทุกอย่างเลย คุณมีความสุขอิ่มเอมเลย ทีนี้เหมือนตัวคุณเริ่มจะขี้เกียจแล้ว ตัวคุณเริ่มรู้สึกว่าตัวเองจะต้องแบบ ลุกขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ ไพ่เตือนให้คุณขยับกระเฉงขึ้น กระตือรือร้นขึ้น อย่าขี้เกียจกับสิ่งที่คุณมีมากมายเนี่ย คุณทำมาเยอะแล้วแหละ คุณก็เลยรู้สึกพัก บางทีการได้พักหรือการได้ทำอะไรอยู่กับสิ่งเดิมๆนานๆน่ะ ทำให้คุณเฉื่อย คุณต้องเปลี่ยนตัวเองค่ะ กระตุ้นเตือนตัวเองค่ะ ลุกขึ้น แล้วคุณก็จะอยู่กับสิ่งที่ดีๆคุณมีอยู่นี่แหละ แต่เพียงแต่คุณขยับกระเฉงขึ้น ไพ่เตือนให้คุณกระฉับกระเฉงขึ้น ลุกขึ้นสู้นะคะ พยายามกระตือรือร้นขึ้น และชีวิตคุณจะสดใสเบิกบานขึ้น คุณก็จะออกมาสู่กับ ออกมาสู่โลกภายนอก หรือออกมาสูดอากาศที่มันสบายใจขึ้น อะไรที่มันหมองหม่น ชีวิตคุณที่รู้สึกว่าหมอง หมองหม่น คุณก็ปล่อยผ่านไปค่ะ กระตุ้นตัวเองให้รู้สึกกระตือรือร้น และชีวิตคุณก็จะสดชื่น แล้วก็จะมีแต่สิ่งดีเข้ามาหาคุณนะคะ มาดูค่ะว่าไพ่เสริมหรือตัวช่วยอะไรบ้างไหม มีไพ่เสริมบอกให้คุณกระฉับกระเฉงกระตือรือร้นค่ะ ปลุกไฟในตัวเองขึ้นมาค่ะ ปลุกไฟในตัวเองให้ลุกสู้ ให้ลุกขึ้นมาค่ะ แล้วคุณก็จะทำสิ่งที่ดีๆได้สำเร็จ อะไรที่คุณอยากได้ หรือคุณตั้งใจไว้ คุณก็จะได้ในเดือนมกราคมนี้ค่ะ งานที่คุณตั้งใจไว้ว่าทำสำเร็จ คุณก็ทำได้ ขอให้คุณกระตุ้นตัวเองให้ลุกสู้ สู้ค่ะ ไพ่เสริมคุณ ตั้งใจให้คุณแบบเสริมพลังให้คุณให้คุณตั้งใจคิดแต่สิ่งที่ดีๆเสริมสร้างพลังใจให้ตัวเองคุณเอง แล้วคุณก็จะผ่านอุปสรรคด้วยดี แล้วคุณก็ได้รับหน้าที่การงานที่ดีเงินทองที่คุณรอคอยก็จะเข้ามา คนที่เขาเฝ้ามองคุณอยู่ เขาจะรู้ว่าตัวคุณได้สู้สุดตัวแล้ว คุณก็ควรจะได้เต็มที่เช่นกัน เพราะฉะนั้นอุปสรรคอะไรที่มีอยู่สร้างสร้างสรรค์ความคิดใหม่ๆขึ้นมาแล้วแก้ไขปัญหาอุปสรรคเหล่านั้นนะคะ แล้วมันจะหมดไปค่ะ และความสดชื่นสดใสในชีวิตคุณก็จะเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นกระตุ้นเตือนตัวเองนะคะว่าลุกลุกขึ้นค่ะ กระฉับกระเฉงขึ้น กระตือรือร้นขึ้น สร้างพลังให้ตัวเองและชีวิตของคุณก็จะสดใสขึ้น ในเดือนมกราคมนี้เป็นเดือนที่ดีของคุณเลยค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ เพราะฉะนั้นไพ่ออกมาสวยมาก เพราะฉะนั้นตัวคุณอะไรค่ะ ต้องเป็นพลังสร้างตัวคุณเอง ไพ่บอกแล้วว่าตัวคุณต้องสร้างพลังให้กับตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นลดความเฉยหมั่นกระตือรือร้นและปลุกพลังในตัวเองขึ้นมา หมั่นทำดีต่อไปที่คุณทำอะไรไว้อะเป็นสิ่งดีงามที่คุณทำไว้แบ่งปันหรือช่วยเหลือผู้อื่น อะไรที่คุณทำดีไว้ที่มันเป็นผลที่ทำให้คุณรู้สึกสบายอกสบายใจหรือสร้างพลังที่ดีของคุณ สิ่งดีงามที่คุณทำไว้จงทำต่อไปค่ะ ความดีมันจะรักษาคุณเช่นกัน ทำดีได้ดี ทำชั่วได้ชั่ว มันให้ผลไม่ผิดตัวอันเนี้ย มันเป็นสิ่งที่แน่นอน อะไรก็ตามที่คุณทำไว้ คุณย่อมได้รับผลตอบแทนนั้นกลับมาแน่นอน ขอให้คุณมุ่งมั่นอยู่ในความดีและความดีจะรักษาคุณ และสิ่งที่คุณอยากได้อยากมีก็จะเข้ามาหาคุณเรื่อยๆ อย่างอย่างคาดไม่ถึงเลยก็ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากทำบุญใส่บาตรแบ่งปันหรือให้ทานอะไรเงี้ยให้ไปเลยค่ะ เห็นขอทานที่เขาดูน่าสงสารหรือคุณใจคุณอยากจะให้ให้เข้าไปค่ะ อยากจะไปปล่อยปลาหรือใส่บาตรพระที่บิณฑบาตหรืออยากจะทำสังฆทานทำไปเลยค่ะ บุญเหล่านี้แหละค่ะ จะเสริมดวงให้คุณมีพลังงานที่ดี เสริมพลังให้คุณมีชีวิตที่ดี เพราะฉะนั้นสิ่งดีๆมาหาคุณแล้ว จงคว้าไว้นะคะ ใจคุณต้องมีพลังที่ดี และคุณได้รับสิ่งดีตอบแทนเข้ามา ขอให้ชาวลัคนาราศีพฤษภสู้ และตั้งมั่นต่อไปและชีวิตคุณจะประสบแต่ความสำเร็จที่ดีต่อไปค่ะ โชคดีทุกคนค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภ